สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพงซับวูเฟอร์ของ WHARFEDALE นะครับ เป็นรุ่น DX12 นะฮะนี่นะครับ ลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับผมตามนี้เลยนะฮะ
On a cloudy
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะท่อลมนะฮะสองท่อลมนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยฮะรุ่นนะฮะ DX12 นะครับผม นี่ volume นะฮะ เนี่ยนะครับตึบๆเลยนี่ crossover ครับ การสั่นสะเทือนนะ เอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะ อันนี้เป็น phase ครับ 0 90 180 ถึง 0นะฮะ แล้วแต่เราจะเลือกนะ ดอกอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะตึบๆเลย นี่ฮะดอกอยู่ด้านล่างนะ เอเดเก receiver ที่ใช้ลองเป็น Onkyo ครับผม TX 8020นะ นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ ขออนุญาตฝากร้านนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิด9:30 ปิด5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะ
My guy, I'm talking about my guy, my guy.
เดี๋ยวดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ฮะสองท่อลมนะ นี่ฮะ ลดเสียงครับ volume crossover ครับ ตึบๆเลยนะ ลั่นมากนะ เนี่ยนะดีเฟสครับ
I don't need no money,
ตึบๆเลย
fortune or fame.
ดอกอีกทีนึงฮะ โอเคนะฮะเสียงดีมาก ขอบคุณมากครับผมสวยมากครับ
One girl can.